โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เฝ้าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
มีตำนานเล่าขานว่าชาวกุลาจากพม่าเดินทางค้าขายผ่านมาทางทุ่งแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ที่มีพื้นที่กว้างขวาง พวกเขาต้องใช้เวลาเดินทางหลายวันโดยไม่พบหมู่บ้านใดๆ น้ำก็ไม่มีดื่ม ต้นไม้ก็ไม่มีที่จะให้ร่มเงา มีแต่ทุ่งหญ้าเวิ้งว้างไร้ขอบเขต พื้นดินก็เป็นทราย การเดินทางที่ยากลำบากเหมือนอยู่กลางทะเลทรายทำให้ชาวกุลาถึงกับร้องไห้ออกมา นี่คือตำนานที่มาของชื่อ ทุ่งกุลาร้องไห้ และเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของครอบครัวอินสำราญแห่งบ้านกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ที่ลงมือเปลี่ยนพื้นที่ทุ่งกุลาในบ้านเกิดของพวกเขา ให้เป็นโอเอซิสที่ชุ่มฉ่ำ เป็นทุ่งกุลาที่ไม่มีน้ำตา มีแต่เสียงหัวเราะ ในอดีต ครอบครัวอินสำราญมีอาชีพหลักคือการออกตระเวนขายเฟอร์นิเจอร์ในเขตภาคอีสาน แต่ว่ายิ่งทำไปกลับยิ่งมีหนี้สินเพิ่มขึ้น และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง สิทธิ์อินสำราญ ผู้นำครอบครัวก็ฉุกคิดได้ว่า นี่ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง เขาจึงเลือกที่จะกลับบ้านเกิด และหันมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัว บนพื้นที่แห้งแล้ง เวิ้งว้าง ไร้ขอบเขตของทุ่งกุลาร้องไห้ จนถูกคนอื่นๆหัวเราะเยาะหาว่าเป็นคนบ้า และถูกปรามาสว่า อีกไม่นานเขาจะต้องล้มเลิกความคิดนี้
ชาวบ้านบอกว่ามึงไปไม่เกิน3 ปีต้องพาเมียกลับบ้านแล้ว เขาบอกเขาคือชาวบ้านเขาพูดนะบอกมึงไปเลยไม่เกิน3 ปีพาเมียกลับบ้านนะ พอทุ่งกุลามันแรงเนาะผมก็บอกว่าออกมาแล้วมาเลย ไปไม่กลับเพราะว่าตั้งใจจะทำว่า ไอ้ทุ่งกุลามันร่มรื่นมีต้นไม้เกิดไม่ได้นะ
คิดว่าจะไปรอดไหม ตอนเย็นมามันไม่มีอะไรเลยมีแต่แสงตะเกียง คิดว่าตัวเองโง่หรือเปล่าที่ออกตามสามีมา
สิทธิ์ไม่สนคำดูถูก เขาลงมือออกแบบพื้นที่ แบ่งเป็นพื้นที่สร้างบ้าน พื้นที่เพาะปลูก ขุดสระให้มีน้ำ แล้วลงมือปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยคอก เพียงไม่กี่ปี สิทธิ์ก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นโอเอซิสที่ชุ่มฉ่ำ ท่ามกลางความเวิ้งว้างของทุ่งกุลาร้องไห้ได้สำเร็จ เขากลายเป็นหมอดินที่ให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงดิน แก่คนในชุมชนบ้านกระเบื้อง และชุมชนอื่นๆ ต่อมาสิทธิ์ยังรวบรวมชาวบ้านที่เปลี่ยนความคิดเพื่อร่วมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มข้าวชุมชนขึ้นมา และนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริขึ้น ที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อสำรองพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัย และพระราชทานให้แก่ราษฎร เพื่อให้มีต้นทุนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี กลุ่มข้าวชุมชนบ้านกระเบื้อง ได้รับโอกาสให้เข้าร่วมเป็นกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง โดยมีผู้นำคือรำพึงอินสำราญ
ทางบ้านกระเบื้องชลบุรีเนี่ยเราไปส่งเสริมชื่อพี่ลำพึงเป็นผู้หญิง แล้วแกเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก เราไปเจอตั้งแต่เขาเริ่ม เข้าไปย้ายไปอยู่พื้นที่ใหม่ๆ แล้วก็ต้นไม้ไม่ค่อยมีขุดสระอยู่สระหนึ่งไปดูตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยแดงจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขียวชอุ่ม
เหมือนกับพี่สิทธิ์กับพวกครอบครัวพี่นี่เต็มร้อยเลยคือบอกว่าจะทำอินทรีย์ก็ต้องทำอินทรีย์ระดมชาวบ้านเลยไปช่วยกันทำนาให้ท่านไปทำเมล็ดพันธุ์ไม่เอาเจ๊ไม่เอามันเหนื่อยลงทุนเยอะมีแต่ใครจะพูดแบบนี้เขาบอกว่ามันบ้า มันชวนชาวบ้านทำนาอินทรีย์ มันบ้าแล้ว เราก็กลืนน้ำตาลงท้องถูกผู้ใหญ่เขาว่าเราเนาะ อ่ะไม่เป็นไรสู้ไป สู้เพื่อชาวบ้าน
แฟนก็ตามหาสมาชิกไม่มีใครเอาเลยนาดำเพราะว่ามันไม่มีคนดำแล้วจะไปนาหวานหมดแล้วหาคนดำอ้าวเขาไม่มีใครจะดำนะนั่นก็แล้งด้วยแล้งมากเลยแล้วการหว่านกล้าหว่านอะไรเราก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่เนาะลืมตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อพาทำนะ ก็มาทำใหม่ก็น้ำขาดน้ำไง
เมื่อรำพึงในฐานะหัวหน้ากลุ่ม พยายามเสาะหาสมาชิกได้มากกว่า 30 ครอบครัว เข้ามาร่วมกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้องได้แล้ว ทางกลุ่มได้รับสระน้ำพระราชทานที่จะมาช่วยเหลือให้พวกเขามีน้ำสำหรับการทำนาดำ และได้เปลี่ยนความเข้าใจผิดๆที่ว่าทุ่งกุลาแห้งแล้งต้องรอคอยแต่ฟ้าฝนไปได้อย่างสิ้นเชิง
ปรากฏว่าที่4 เมตรกว่าในทุ่งกุลามีน้ำซึมเข้ามานะ แล้วก็ เกือบทุกบ้านเลยนะมีน้ำเต็มสระ นะแล้วก็อยู่ระดับน้ำซึมที่4 เมตรเนี่ย มีทั้งปี น้ำไม่ได้ทุ่งกุลาไม่ได้แล้งอย่างที่ เราเข้าใจ
กลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง เป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญในด้านกระบวนการผลิตอย่างเข้มข้น ตั้งแต่การปรับพื้นที่ให้ได้ระดับ กระบวนการเตรียมดิน กระบวนการดำ การคัดพันธุ์ปน การเก็บเกี่ยว และการตรวจเมล็ดพันธุ์ โดยมีผู้นำกลุ่มที่เข้มแข็ง และเถนตรงเป็นไม้บรรทัด ยอมหักไม่ยอมงอ หากพบว่าสมาชิกกลุ่มคนใด มีกระบวนการผลิตที่ผิดจากข้อตกลงของกลุ่ม รำพึงก็จะจัดการทันที
ครั้งแรกที่เราทำให้มูลนิธินี่มี32รายเราเชิญออกไป10กว่ารายเพราะว่าวันที่คณะกรรมการจะไปตรวจข้าวเขาใส่ปุ๋ยเคมีไงไปเห็นน้ำเขียวปื้นเลยยกออกทั้งทีมเลยคือปัจจุบันอยู่ที่23รายนี่เข้มแข็งมากและซื่อสัตย์ต่อกันด้วยถึงจะอยู่รอดเพราะว่าเป็นประธานเนาะเราพูดคุณต้องเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อเราคุณต้องออกจากกลุ่มเพราะว่าทำงานให้มันไม่ใช่เล่นๆนะทำข้าวพันธุ์อินทรีย์เนี่ยกลุ่มเราทำอินทรีย์ถวายพระองค์ท่าน แล้วทำไมพวกคุณถึงมาทำแบบนี้มันสมควรอยู่ร่วมกันไหม เราก็ให้ เหตุผลกับเขา
เขาเรียกนะเข้มแข็งใครไม่ฟังฉันไม่ยุ่งถ้าจะมารวมกลุ่มหรือเข้ากลุ่มกับฉันที่ฉันเป็นหัวหน้าต้องฟังฉันดีไปอีกแบบหนึ่งดีไปคนละแบบนะครับเพราะว่าลักษณะของคนดื้อเนี่ย บางทีมันต้องใช้คนที่มีความเข้มแข็งเด็ดขาดเข้าไปปกครองนะครับแล้วกลุ่มก็ได้ผลผลิตดีนะได้สมาชิกก็ มีความรักใคร่กันดี นะครับแล้วก็ผลผลิตก็ออกมาได้ดี
ความจริงจังของผู้นำกลายเป็นความเข้มแข็งของกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง ที่สามารถผลิตพันธุ์ข้าวที่ผ่านได้มาตรฐานอย่างดีในทุกๆปี และนำมาสู่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ความสำเร็จครั้งสำคัญของศิษย์รำพึง และชาวบ้านกระเบื้องทุกคน เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่บ้านกระเบื้อง
วันนั้นแทบประคองตัวเองไม่อยู่เนาะคือจากที่เราเกิดมาเป็นชาวบ้านแล้วไม่เคยได้รับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนาะนอนก็นอนไม่หลับกินก็กินไม่ได้พอถึงวันเสด็จให้ถวายมาลัยกรเนาะท่านก้าวลงเลยรถเลยท่านบอกว่าเจอแล้วคนเก่งคุณสิทธิ์คุณลำพึงแค่นั้นแหละเรามีกำลังใจเกือบจะเป็นลมเรา สามารถถวายมาลัยกรให้พระองค์ได้เนาะ น้ำตานี่ร่วงเลยพี่สิทธิ์น้ำตาร่วงเลย
ผมร้องไห้เลย เพราะไม่นึกไม่ฝันเลยตรงนี้ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าท่านจะเสด็จ พื้นที่ทุ่งกุลา
สมศักดิ์ อินสำราญ เติบโตมาบนโอเอซิสกลางทุ่งกุลา เขาเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่ไม่คิดไปทำงานในเมืองเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไป แต่เขาเลือกอาชีพเกษตรกรที่เขาเชื่อมั่นว่า คืออาชีพที่ยั่งยืน และนี่คืออาชีพแห่งอนาคต
ผมว่าอาชีพรับจ้างไม่มีใครรับจ้างได้ถึงอายุจนแก่เฒ่าเนาะสักวันเราหมดแรงเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านแต่เราทำอย่างนี้เราเป็นนายตัวเองวันไหนเราเหนื่อยเราไม่ทำเราก็พักผ่อนแต่ถ้าเราไปรับจ้างเนี่ยวันไหนเราเหนื่อยเราก็ต้องสู้เราก็มันก็ต้องไปรับจ้างตลอดแต่เราอยู่นี่วันไหนเราเหนื่อยเราก็พักผ่อน
สมศักดิ์เป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีความคิดเด็ดขาด แน่วแน่ และมั่นใจในผืนดิน ที่แม้ใครจะบอกว่า แห้งแล้งจนร้องไห้อย่างทุ่งกุลา ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นโอเอซิสที่ชุ่มฉ่ำได้เหมือนกับพ่อแม่ นี่เองคือคุณสมบัติของผู้นำกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง คนต่อไป
เราก็ไปพยายามส่งเสริมชักจูงหรือจะใช้คำว่าใช้กุศโลบายต่างๆบอกว่าพี่ลำพึงก็อายุมากแล้วน่าจะ ส่งถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยให้ลูกซึ่งลูกก็ทำนานะทำนาเป็น generation ที่2ของแกนะฮะ ก็ น่าจะส่ง ไม่ใช่ส่งเพราะงานอย่างเดียวควรจะส่งเรื่องการจัดการให้เขาไปด้วย
แต่ก่อนนี้ก็คือแม่จะเป็นประธานกลุ่มนะครับผมเป็นสมาชิกแม่แกก็เลยว่าเดี๋ยวอย่างนี้เอาประชุมปรึกษาหารือกันในภายในกลุ่มว่าขอเป็นหนุ่มวัยรุ่นขึ้นมาแทนแม่แกก็อายุมากแล้วเนาะแกก็บอกอยากให้รุ่นลูก ขึ้นมาสืบสานต่ออะไรเงี้ยครับก็เลยประชุมกันในกลุ่มยกผมเป็นประธาน ครับเป็นประธานกลุ่ม
เขาบริหารจัดการเอง ซึ่งก็ได้ถอดบทเรียนมาจากพี่ลำพึงซึ่งเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเนี่ยแต่เขาจะทำเป็นแบบใหม่มีการคิดมีการวิเคราะห์มีการใช้เครื่องจักรเครื่องมือมีการวางแผน มากกว่าซึ่งผมว่าเป็นการส่งถ่ายที่สมบูรณ์แบบส่งถ่ายทางธรรมชาตินะฮะแล้วก็ส่งถ่ายทางด้านการบริหารจัดการ แล้วก็เป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่มีอนาคตที่จะทำให้การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105พระราชทานเนี่ย เดินต่อไปได้นะ มีช่วงที่รับต่อ
เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 พายุดีเปรสชันโนรูได้พัดถล่มประเทศไทย ขณะที่นาข้าวของคนอื่นๆได้รับความเสียหาย แต่สำหรับครอบครัวอินสำราญ นอกจากวิกฤตนี้จะไม่ส่งผลกระทบให้นาข้าวเสียแล้ว ยังเป็นโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับภัยธรรมชาติต่างๆ ที่ไม่สามารถควบคุมได้ โดยใช้แนวทางที่มูลนิธิชัยพัฒนาและศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้ให้ไว้
หนึ่งละคือที่ของผมนี่30กว่าไร่ตรงนี้ครับมันมีบ่อมันช่วยได้ครับฝนมาปุ๊บเราก็เอาน้ำลงบ่อเนาะพอมันเต็มบ่อปุ๊บเราก็ปล่อยทิ้งไปอันนี้มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งครับถ้ามีบ่อในแปลงนาถ้าไม่มีบ่อเลยปุ๊บพอฝนตกมาแรงๆปุ๊บ มันก็ท่วมครับ มันต้องมีบ่อมีอะไรกักเก็บน้ำครับเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวว่าขุดแก้มลิงนะครับดักน้ำมันคลองตัวนี้แต่ก่อนอ่ะมันเป็นคลองตื้นๆเนาะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาขุดปุ๊บ มันก็ดักน้ำได้ หน้าแล้งเราก็ได้ใช้ประโยชน์ก็ลดการท่วม
เมื่อพายุดีเพรสเชอร์โนรูพัดผ่านไป กลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง ก็เข้าสู่กระบวนการคัดพันธุ์ปน การเก็บเกี่ยว และมาถึงวันอันสำคัญยิ่งของพวกเขา ก็คือวันตรวจเมล็ดพันธุ์
ลุ้นครับผมลุ้นอยากได้ศูนย์เมล็ดนะครับนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะว่ารอลุ้นอยู่
<laughs>
ดีใจครับผมถึงไม่ได้ 100% ก็ ยังผ่านได้ขายเหมือนกับเขาครับเหมือนกับลูกกลุ่ม เหมือนลูกทีม ได้ขายทุกคน
ผ่านหมดเลยครับผมมั่นใจผมรู้มาแล้วครับผมรู้ครับ ว่าผ่านไงก็ต้องผ่านปีนี้เพราะได้ตรวจแปลงด้วย
2 เมล็ดก็ไม่เสียใจคือได้ขายดีใจที่ได้ขายก็ยังเหลือข้าวหยอดอีกยังไม่หมดก็คือดีใจแล้วล่ะ2 เม็ดก็คือดีแล้วเราทำดีที่สุดแล้ว คือปีนี้น้ำท่วมด้วย
ก็ปีหนึ่งเราทำนาครั้งหนึ่งนะครับพี่เราก็หวังสุดๆแล้วครับมันต้องผ่านนะครับครับต้องผ่านให้ได้ เพราะเราก็ทำเต็มที่แล้วเราก็ขยันเราก็ลงแปลงตลอดเป็นช่วงเป็นช่วง ก็ทำแล้ว มันจะพลาดโอกาสตรงนี้ไม่ได้ก็คือสู้ให้ถึงที่สุดครับผม
ผ่านศูนย์เมล็ด
ปัจจุบันสมศักดิ์ยิ่งมั่นใจในอาชีพชาวนาที่ตัวเองเลือก ทุกวันเขามีอิสระได้อยู่กับครอบครัว ได้ประกอบอาชีพเกษตรอย่างที่เขามุ่งมั่นตั้งใจ
ผมก็ว่าผมคิดถูกนะเห็นเพื่อนหลายๆคนแล้ว กลับมาอยู่บ้านกันก็ไปรับจ้าง พอไปจุดถึงจุดสูงสุด โรงงานเขาจ้างออกแล้วก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเนาะ มาอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ไม่เหมือนผมนะผมก็มีอาชีพของผมเองอยู่แล้วเขาก็ไม่มีอะไรทำเขาก็ต้องไปหารับจ้างเหมือนเดิมผมก็ไม่ได้คิดตรงนั้นอาจจะไม่รวย เงินทองเหมือนเพื่อนเขาแต่ก็มีความสุขได้อยู่กับครอบครัวครับ เข้ามาได้กินข้าวกินน้ำพร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็มีความสุขดีครับพออยู่บ้านนึงข้าวเราไม่ได้ซื้อบ้านเราไม่ได้เช่าแต่ถ้าไปกรุงเทพนี่ โอ้เดือนละ 15,000 นี่ไหนจะค่าเช่าไหนจะค่า รถไหนจะค่าข้าวไม่เหลือผมว่านะ
ในวันนี้ สมศักดิ์กำลังส่งต่อหัวใจของการเป็นชาวนา ให้แก่ลูกและหลาน วัยประถมศึกษาในรุ่นถัดไป ซึ่งเป็นเหมือนสิ่งยืนยันได้ว่า อาชีพชาวนานั้น มีอนาคตที่ยั่งยืน บนผืนแผ่นดินไทย
สนุกไหมลงไปนากับพ่อ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
มันสนุกตรงไหนลูกทำไมถึงชอบ
ตรงที่ น้ำมันเยอะก็
เยอะ
สนุกค่ะ สนุก
อ่ะแล้วโตขึ้นอยากทำนาแบบพ่อกับตาไหม
ทำค่ะ
ทำไมข้าวหอมถึงชื่อว่าข้าวหอมอ่ะ
พ่อเป็นคนตั้ง
ทำไมพ่อตั้งให้ว่าข้าวหอมอ่ะ
พ่อเป็นข้าวหอมมะลิ
ข้าวที่พ่อปลูกเรียกว่าข้าวอะไร
ข้าวหอม หอมมะลิ
ลูกสาวนี่ชอบครับยิ่งเรื่องวัวเรื่องอะไรนี่ชอบลูกสาวหลานสาวชอบครับ ผมยังอยากแนะนำว่าคือตอนนี้คืออยากให้เขาเรียนเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์ ครับเนี่ยเพราะว่าวัวนี่ ชาวนาไม่ได้ให้ไม่ให้แต่ทำนาเดียวเนาะให้ทำอาชีพอื่นเสริมนะครับยิ่งตอนนี้วัวควายกำลังมาแรงครับ ใช่ไหมครับ ควายบางตัว5 ล้าน10 ล้านน่ะ <laughs> วัวตัวละแสน2 แสนนะครับมันก็ต้องมีอาชีพเสริมหลายๆอย่างไปไม่ใช่ว่าแต่ทำนาอย่างเดียวทำนามันทำปีละครั้งครับ แต่วัวนี่คือ เราอยู่เลี้ยงตลอดอยู่กับเราตลอดแล้วก็เป็นเงินออมอย่างดีฮะ
ประสบความสำเร็จหนึ่งละครอบครัวอยู่พร้อมหน้า สองปลอดสารเคมี ครอบครัวเรามีแต่อินทรีย์ สามสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือไม่มีหนี้ หนี้ไม่มี แล้วอะไรมันจะมีความสุขถ้าเราไม่มีหนี้ล่ะ
ผมตั้งแต่ มีลูกมาผมไม่เคยคิดนะไม่อยากให้ลูกไปรับจ้างคนอื่นเลยนะ อยากให้ลูกมาเป็นนายของเจ้าของเอง เรียนจบสูงก็ช่างแต่ต้องมาทำนาแต่ต้องเลี้ยงวัวเพราะว่าที่เราไม่ต้องซื้อไงเรามีที่อยู่แล้ว ถ้าเราไปที่อื่นเราก็ต้องไปซื้อที่อีก เหมือนผมจะขายเฟอร์นิเจอร์เอาเขา กำลังเปิดร้านเปิดอะไรต้องซื้อที่หมดทุนไปเยอะเนาะผมว่ากลับไปทำนาดีกว่า
ไปรอดแน่นอน สำหรับพวกทำเคมีมีแต่จะถอยหลังแล้วใครจะกล้ากินล่ะคนมีกระตังจะกินไหมข้าวทำนาแล้วฉีดยาฆ่าหญ้าให้เขาอ่ะทุกวันนี่มันยังตรวจสอบได้เนาะเมล็ดข้าวมีสารเคมีตกค้างผลไม้สารเคมีตกค้างมีใครกล้าซื้อกิน ต่อไปคงไม่ไหวละถ้าคุณไม่ลดละเลิกคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยขายข้าวไม่ได้พวกเราทำอินทรีย์ได้20-30 บาทแล้วภูมิใจไหม นั่นแหละ แม่บอกว่าอินทรีย์ไปได้ 100% ถ้าเด็กๆคิดได้อย่างนี้นะไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพเลยพ่อแม่มีไร่มีนาคนละ40-50 ไร่อย่างน้อยๆนะ ถ้าคิดเหมือนน้องนายนะคิดเหมือนรองประธานสองคนนี่ไปรอด ภูมิใจมากที่ได้ทำอินทรีย์ถวายท่าน
ยังยืนยันความเดิมนะครับตั้งแต่วันที่เราพูดกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันผมว่า อาชีพเกษตรกรมันไปได้ 100% อยู่ที่ใจเรารัก ผมว่านะครับครับ อย่างพ่อหลวงบอกแหละ เกษตรพอเพียงนะครับถ้าคุณทำได้นะคุณไม่อดตายครับ หนึ่งแหละคุณไม่มีตังค์แต่คุณมีอาหารการกินคุณอยู่ได้ครับอยู่รอด ครับ ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องมีตังค์ ถ้าเราผลิตอาหารเองได้นี่อยู่สบายครับไม่มีตังค์เราก็อยู่ได้มีข้าวมีปลามีหมูเห็ดเป็ดไก่มีผักสวนครัวอยู่ได้ครับเหมือนเดิมครับผม ยังตั้งใจยัง ยังคิดว่าผมต้องเดินทางนี้มาทางนี้แล้วต้องไปให้ถึงที่สุดครับครับยังปณิธาน ยังตั้งมั่นเหมือนเดิมครับ อาชีพเกษตรกร ไปรอด 100% ครับถ้าเกษตรกรทุกคนทำแบบนี้ ไปรอดแน่นอนครับ
ในวันเวลาที่อาชีพชาวนากำลังลดจำนวนลงไปเรื่อยๆ จนหลายคนหันมาตั้งคำถามว่า ต่อไปใครจะปลูกข้าวให้เรากิน เรื่องราวของสมศักดิ์ อินสำราญ อาจเป็นต้นแบบให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นว่า อาชีพนี้มีอนาคต ไม่เฉพาะกับตัวพวกเขา แต่เป็นอนาคตสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับเนี่ยผมเป็น ประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยเนี่ย คือเยาวชนรุ่นใหม่จะไม่อยู่ในท้องนาแล้ว นะครับพอเขามาเรียนหนังสือมีการศึกษาแล้วก็จะออกไปเรื่อยๆ เพราะนั้นโดยสถิติเนี่ย เกษตรกรนั้นโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะไม่มีรุ่นใหม่เข้าไปแทนที่ ในระยะยาวนี่จะมีปัญหาอย่างแน่นอนที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญอีกด้านหนึ่งคือจากรุ่นสู่รุ่นนั้น ให้มีการเรียนรู้ถ่ายทอดกันอะไรต่ออะไรกันและเหนือสิ่งใดนั้นให้เขาเห็นประโยชน์ที่ได้รับด้วยแต่ได้นี้เป็นของเราเองเราสามารถ จะกำหนดวิถีชีวิตของเราเองอะไรของเราเองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าพอเริ่มคิดอย่างนี้ทำให้เด็กรุ่นใหม่หลายคนทีเดียวเปลี่ยนใจ นะครับเพราะชีวิตมีความสุขกว่ามีอิสระกว่านะครับแล้วทำให้มีฐานะยั่งยืน กว่าด้วยนะครับ
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป แล้วใจชื่นบาน